สวัสดีเช้าวันอังคารค่ะ ตั้งแต่ไม่ได้ไปทำงานที่บ้านยายนะ มีความรู้สึกว่าเวลามันช้ามากเลยอะ ถ้าทำอยู่ในใจคิดว่า เอ้ย วันนี้คงจะเป็นวันพุธวันพฤหัสแล้วนะ แต่นี่ยังเพิ่งวันอังคารเอง ช้าจริงๆเลย อาหารมื้อเช้าวันนี้ต่างไปหน่อยนึงนะคะ ก็คือแฮมเบอร์เกอร์ ไข่ดาว sausage แล้วก็ชีสอยู่ข้างใต้ค่ะ เพิ่มกาแฟ ถึงเวลากลับไปทำงานค่ะ ดูรถข้างหน้ารถอะไรอ่ะ มอเตอร์ไซค์ก็ไม่ใช่นะ มีกี่ล้อเนี่ย สามล้อ พักนี้ก็เลยถ่ายให้ดูแต่ตึกเนาะ เพราะว่ามันถ่ายข้างในไม่ได้จริงๆ ดูเสื้อผ้าสิ เหลือไม่กี่ตัวจะพอใส่ไหมเนี่ย ผ้าเต็มเลย เขาคิดว่าป้าจะเป็นคนซัก แต่มันไม่ใช่ป้า พวกคนที่นี่เป็นคนซัก เจ้านายไม่ให้ป้าซักแล้ว เพราะเขาคิดว่า เออพวกเขาอะฉวยโอกาส เราหยุดไปสามวัน เสื้อผ้ามีเยอะแยะเลย คือเสื้อมีหกตัว กางเกงมีหกตัว ชุดนอนสามชุด เราเหมือนกับโดนแกล้งอะเจ้านายก็เลยบอกยูไม่ต้องทำแล้ว ให้ทางนี้ทำ เขาก็เลยจ่ายเงินให้ทางนี้ทำหมด แต่ปรากฏว่าทางนี้ยังไม่ยอมทำเลย ตั้งแต่วันจันทร์น่ะ ไม่รู้จะพูดยังไงเนอะ แต่ว่ามันก็ไม่ได้เรื่องของเราอะ ให้เขาไปดีลกับเจ้านายกันเอง ได้เวลากลับบ้านค่ะ เมื่อกี้เดินออกมานะ ยายเดินตามมาด้วย ป้าก็บอกว่าเจอกันพรุ่งนี้ ยายก็ย้ำว่า พรุ่งนี้เหรอ บอกใช่พรุ่งนี้ tomorrow แกย้ำแบบเนี้ย แล้วเสร็จแล้วแกก็เดินมาที่ living room คือแกรู้แล้ว ยังไงยังไงแกก็กลับกับเราไม่ได้ โอเค ไปช้อปปิ้งต่อค่ะ แกพูดชัดเลยนะ tomorrow แบบตื่นเต้นเลยอ่ะ วันนี้ระหว่างทางนะ คุยลำบากมากเลย ลุงเปิดเพลงดัง <laughs> ก็เลยไม่ได้ถ่ายคลิปเลยตอนมาเนาะ ไม่เป็นไรหรอก แต่ยังไงเราก็รู้ว่าเราต้องมาทำงานที่นี่อยู่แล้ว ไปตลาดคอสโก้กันวันนี้ค่ะ ฉุกเฉินฉุกเฉิน ลุงปวดอึ ต้องรีบเข้า นี่เข้าสายในนะ สายในรถไม่ติดข้างนอกรถติด <laughs> ลุงต้องรีบเบี่ยงเข้าสายในเลย บ้านเนี้ย พวก homeless มาเผาค่ะ เนี่ยดูสิ เมื่ออาทิตย์ที่แล้วค่ะ เผาเสร็จแล้วเพื่อนลุงเนี่ย เห็นก็เลยถ่ายรูป พอถ่ายรูปได้ปั๊บเขาก็รวบไปหมดเลย
By yourself.
ว้าว พวก homeless เนี่ยอันตรายมากนะ มันร้อนด้วยนะ มันก็เลยทำให้คนบ้าคลั่ง เผาบ้านเขาเฉยเลยค่ะ ไปเร็วเดี๋ยวคลอด เป็ดวิ่งอ่า
โชว์
อุ้ยตรงนี้ยังมีอยู่บ้าง เออ
แก่มันบินกันไป
แม่กาแม่กาอยู่ไหนแม่กา ให้แด่
ไม่กระตุกมือ
เออ
จุดไหน
เมื่อเช้านี้ไปทำงาน แอบดูกล้องลูกชายกำลังย่างเนื้ออยู่ ย่างเนื้อย่างปลาดูสิ น่ากินมาก มีปลาแซลมอนกับปลาอะไรนะ ปลาคอส แล้วก็เนื้อย่าง มีทั้งเนื้อวัวแล้วก็เนื้อกวาง ลองกินดู หอมมากเลย อืม อันนี้คือเนื้อกวาง แล้ว อันนี้ก็คือเนื้อวัว ลองเนื้อกวางก่อน อร่อยอ่ะ บอกไม่ถูกเลยว่าเป็นเนื้อกวางหรือเนื้ออะไร เพราะมันไม่มีกลิ่นเลยไง อร่อยมากๆ หยิบอีกอันหนึ่ง อันนี้เนื้อวัว หอมเครื่องเทศมากเลย
ต้องหอมไหมถ้าหอมไม่หรอ
อืม อร่อยมากๆ กลับเข้าบ้านทำธุระเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เรียบร้อยนี่หมายถึงจับตัดผมเรียบร้อยแล้วนะ จับลุงตัดผม จับหลานตัดผมเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็ออกมา Costco ต่อค่ะ ดูหลานสาวย้อมผม สีม่วง สียอดนิยมของเด็กสาวๆค่ะ
It's summer already. Still a lot of people.
ดีนะที่มันยังพยายามปลูกต้นไม้ใหญ่ไว้นะ สวยไหมผมสีม่วง ไปแผนก dry fruit ก่อนเลย You know where is that? ฮะ ห้องเย็นหนาวมาก โอ้ยพวกนี้อร่อย เมื่อวานกินอร่อยไหม มาแผนกซีฟู้ด โอ้โห มันแพงมากอะ ดูสิ ปูดูไม่น่ากินเลยนะ ยังแพงขนาดนี้ lobster แพงจริงๆ เดินอยู่ใน Costco เป็นชั่วโมงแล้วก็หิวแล้วด้วย ลุงก็เลยออเดอร์พิซซ่ามา ใหญ่มาก พิซซ่าที่นี่ใหญ่มาก
Pizza, put up, put up, put up.
โอเคค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ
โอเค
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
ถึงเวลากิน